เอาชีวิตรอดกลางทุ่งนา อันนี้คือ เขาเรียกอะไร ที่เราไปล่ามานะฮะ มันคือสแลมเดอร์โอ้ไม่ใช่ มันคือ อึ่งอ่างอึ่งเผา อึ่งเผา หรืออึ่งบกหรืออึ่งโคกหรืออะไรก็ไม่รู้เอา เป็นตาขี้เดียดไหมเจ้าว่า นั่น ดูหน่อยสิมันเป็นตาแซบไหม โอ้ยไม่เป็นตาแซบเลยหมกถอดไข่มาท้องมาแล้ว เป็นตาแซบไหม มันเป็นตาแซบไหม เอาโอเค แต้วแนว โอเคนะฮะ น้ำ เกลือ โอเค ข่าตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ไปนั่นแหละครับ ปิดฝารอน้ำเดือด โอเคนะฮะ นี่พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็เอา พระเอกของเราลงไป แทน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  ไปเลย ไป เราสังหารโหดมาแล้วนะฮะ เราสังหารโหดเขาแล้วแล้วก็ทิ้งลงไป ไปเอาปิดฝา เดี๋ยวลืม <laughs> เราต้อง ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปด้วยนะครับให้มันสมพอดีกันเลย เอาละต้มลงไป โอเคปิดฝา ลืม โอเคนะฮะเดี๋ยว เติมน้ำปลาลงไปสักหน่อยนะฮะ ให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมานิดนึง โอเค ปิดฝาเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ เรียกไงมันจะเปื่อยโอเค เราจะเพิ่มกลิ่นด้วยกระเพรานะฮะ นะเห็นไหม ขาสีสูเสวขึ้นมาแล้วก็ ใส่ กะเพราลงไปใส่ไปทั้งต้นทั้งก้านทั้งอะไรแหละ นะ ใส่เข้าไป บันเทิงแถงานนี่วะ นั่นแหละไป ถ้ามัน กบกลิ่นอึ่งอ่างของเราลงไปอีกสักนิดหนึ่ง เครื่องต้องถึงนะฮะ การทำ ของแสลงเนี่ย คำว่าของแสลงคืออะไร ของแสลงก็คือว่า อาหารที่เรากินตามฤดูกาลนะฮะแบบอย่างเงี้ยสัตว์ประเภทอย่างเงี้ย อะไรต่างๆเนี่ยเครื่องมันต้องถึงถ้าเครื่องไม่ถึงนี่ <laughs> เอ้ยสาดที่ให้หมา <laughs> เฮ็ดแซ่บๆสาดที่ให้หมาจึงว่าได้ โอเค นั่งรอแดด อ้าวเสร็จแล้วนะฮะนี่คือ แทเดน แทเดน อ้าวโอเคจวด อ้าวโอเคนะฮะเดี๋ยวลองซดน้ำกวกๆดูสักหน่อยนะฮะ ว่ามันจะ เด็ดเดาสเล้าใจขนาดไหน เข้ม <laughs> เข้มคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองตอนมันดูหน่อย เราทำกายกรรมมันหน่อย นี่คือ อึ่งอ่าง นั่นแหละเอากินยังได้ปะเนี่ย โมมเป็นตัวโหลดคู่บาว่าเลย กระดูกมันแข็งมาก ก็มัน แต่มันกว่านี้ก็ต้องเป็น เดี๋ยวเอาเนี่ยไป ตัดเลี่ยนก่อนขาอ่อน เอา นี่ อะไรไม่รู้ ไข่เขาบอกเป็นไข่มันจะแซ่บมาก เอาสวปสักหน่อยผ่านไหม เฉยๆนะ มันคงจะเป็นอะไรที่แบบกินง่ายที่สุดในชิ้นส่วนของ เนี่ย ของอึ่งอ่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่กินง่ายที่สุดมั้งทุกอย่างมันแข็งมันไม่น่ากินหมดเลยเขาเรียกว่า เวลากินต้มอึ่งเนี่ยว่ากินต้มอึ่งไข่ เบิดโตกินได้แต่ไข่อ่ะนะ ก็เลยว่ากินเนี่ยอึ่งอ่างที่มันมีไข่เนี่ยมันจะแซ่บกว่าอย่างอื่น มันก็จริงนะเพราะว่า อ้าว โอเคนะฮะเพราะว่าอะไรมาฮะ อย่างอื่นเนี่ย เพราะว่าอะไรไหมฮะเอา กอเพลงอีกเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะวะ <laughs> เพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยรสชาติมันจะไม่ค่อยดีไง มันไม่เหมือนไข่ของมัน มันเป็นกระดูกเป็นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสีกวกสีกวกแล้วก็หมุมเข้าปากเลยหมุมเข้าปากเลยฟังชัดๆนะหมุมเข้าปากเลย มันมีกระดูกแล้วมันกินยากนะฮะ คนเลยก็ไม่ชอบเท่าไหร่ นะฮะก็เลยต้องกินแบบอึ่งต้องเป็นอึ่งแม่ไข่เขาว่า อึ่งแม่ไข่เขาว่า เนี่ย สดไข่มันขึ้นมาอย่างนี้แหละนั่นละจวดเลยป่ะเนี่ย อึ่งแม่ไข่พี่น้องเอาจวด เบิดจานกับมีสำเร็จละ ที่เหลือก็เป็น อึ่งหำโตนต่อไปเราจะอึ่งหำโตนนะฮะโอเค โอเคนะฮะ จากนั้นเราก็ตัก ขึ้นมาเลยอย่างนี้ แจ่ว พริกผง ราดลงไปเลย นั่นแหละ อย่างนี้แล้วก็โซยเลย โอ้โหกระดูกทำไมกระดูกมันแข็งจัง เปลี่ยนใหม่ เอา แล้วก็ตักกินเป็นคำเลย อดิเซเซลเลยเซวัตเรวะ นั่นแหละมุมเลยมุมเลย ตอนในที่แล้วก็มุมเลยวะท่านในที่กะ ดิจักกักซะแน่ <laughs> มุมเลยมุมเลยทันในที่แล้ววะ ขมมาก ขมบีมัน สดน้ำต้มผักเข้าไปตาม ใช้มือเลยอย่างเงี้ย หักลงมา โชะอย่างนี้แหละ นะเห็นไหม มันจะกินมาปะเนี่ย อ้าวสวนเข้าปากเลยปะเนี่ยนั่นละ ใช้ได้โอเค เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะการกินอาหารประเภทนี้อันนี้เรียก ของแสลงของแสลงคือว่า กินตามฤดูกาลนะฮะมีอะไรก็กินอย่างนั้นอันนี้เรากิน ขี้กังขาดอะไร <laughs> เรากินขี้กังขาดอะไร ไม่ใช่ขี้กังขาดเรากินอึ่งอ่างนั่นแหละ เอาสีกวกสีกวกคือกระบะละ ส่วนมัน ดูมันแข็งมาก อึ่งนี่กระดูกจะแข็งเนี่ย แต่มันลึงนี่กระดูกจะอ่อนกว่าเลย ลึงคำว่าลึงคืออะไร ลึงคือ อึ่งยางนั่นแหละ อึ่งอ่างที่มันมียางมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบกระดูกมันจะอ่อนนะฮะอันนี้มันยางไม่ค่อยเยอะมันก็กระดูกแข็ง นี่ ลืม <laughs> อะไรไม่รู้ไอ้แกไม่ออกไม่ค่อยถนัดหรอกเอาโอเค ก็ เอาชีวิตรอด กลางทุ่งนา กินอาหารแบบบ้านนาเรานี่แหละ สดน้ำก็กินได้อยู่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงเพราะว่า <laughs> เกลียดปลาไหลแต่กินน้ำแกงเพราะว่า เราต้องกินปลาไหลเนี่ยเรา จับมันสีขาเกเรโกโดเกเรขึ้นมาเอาโอเค กินยังไง สีกวัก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 ลงมา แล้วก็ ราดด้วย แจ่ว พริกผง หมักนาวในน้อยพริกผงสวด ก็ ไม่เท่าไหร่ แต่ก็กินได้ นะฮะ การเราไปเอาชีวิตรอด ในป่าหรือในชุมชนเนี่ย ถ้าเราแบบหิวมากๆ หิวมากๆโอ้ยก็เลยล่ะ เออว่า เห็นว่าเราไป หาอาหารเราไปเจอ อึ่งอ่างอย่างเงี้ย มันจะช่วยตั้งชีวิตได้นะฮะ ใช้มือเลยไม่ใช้ช้อนใช้มือนี่แหละมันจะได้คลาสสิก ใช้มือดึงขึ้นมาเลยอย่างนี้แหละนะฮะแล้วก็สีกวักสีกวัก สีก็ยังจะกิน KFC ล่ะ KFC กินยังไงกินยังสั่นล่ะ สีกวักสีกวักอ่ะ นี่มันเป็นถ้าจะทำอะไรอย่างนี้ล่ะ อันนี้คือ ถ้าเป็นไข่ไก่ KFC เนี่ยเขาบอก จิ้มซอสถูกไหมจิ้มด้วยซอสนะฮะนี่ถ้าเป็นบ้านเราก็จำแจ่ว จำแจ่ว ไป แล้วก็ จังเหรอ เขา มีขาเข้ามาช่วย พอกินได้ครับ พอกินได้ แข็งมาก ยืดเหมือนกับแซ่บ แซ่บมากครับแซ่บมากครับขอว่าเลย อันนี้คือกระดูกแข็งๆเนี่ย นะฮะ ที่กระดูกแข็งเพราะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นสัตว์ป่า กระดูกอึ่งเผาอึ่งเผามันก็จะสิบ่คือ อึ่งอยู่บ้านจังเสียนะ มันจะกระดูกจะแข็งหน่อยมันใช้ความแข็งแรงมันหน่อยนะฮะ เห็นไหมนะสีบุขึ้นมาอย่างนี้เลย นั่นแหละ มีไข่มีอะไรนั่นแหละเอา จิ้มหมูจิ้มหมูลงไป ลิ้นเจ้าคือเงาแถบลิ้นเงาคาวะคูบะวะ ผักน้อย มีไข่ นะใช่ไหม ไข่เยอะมาก ราดน้ำเจียวลงไป ดึงเนื้อที่มันหมดจำเป็นออก ครับดึงเนื้อมันขมออก นั่นแหละ สุดยอดมาก ว้า ก็นั่นแหละฮะนี่คือ ถึงว่าทำไมเวลาคนไป สั่งอาหารประเภทนี้แหละทำไมต้องการแต่แบบกินไข่กินไข่มันนะฮะเพราะว่าไข่มันเนี่ยกินง่ายไอ้พวกเนี้ย มันแข็ง กระดูกมันแข็งมากนะฮะ กินแทบไม่ได้เลย กระดูกแข็งกินไม่อร่อยนะฮะแต่ไข่ก็มัน เหมือนกับไข่เข้าไปนั่นแหละ นะฮะ อาหารตามฤดูกาล ต้มอึ่งสูตรของ ข้าพเจ้าเอง นะฮะแซ่บโพด คำโพด <laughs> แซ่บโพด คำหน่อยๆ <laughs> โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย แล้วแต่ชอบ ถ้าชอบก็ทำกินอีก ถ้าไม่ชอบก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย